บ้านเมืองมีปัญหา สถานการณ์เลวร้ายขั้นวิกฤต ยาเสพติดเต็มบ้าน นักการเมืองสร้างโครงการเพื่อโกงกิน แผ่นดินโดนแบ่งแยก ทรัพยากรธรรมชาติทั้งก๊าซและน้ำมัน โดนผู้บริหารโกงกินร่วมกับต่างชาติ ข้าราชการเอาเปรียบประชาชน ประชาชนต้องออกมา ออกมา ออกมา
Wake up! Wake up! I discussed the fade away the shake up. You wanted to. Why'd you leave the keys upon the table? You wanted to. Well, I don't think you trust in my self-righteous suicide. I cry when angels deserve to die. In my self-righteous suicide, I cry when angels deserve to die.
ท่านผู้ชมทุกท่านคะต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงประชาชนค่ะ วันนี้วันศุกร์ที่ 6 กันยายน พุทธศักราช 2556 ค่ะ และในวันนี้ค่ะ ท่านผู้ทรงคุณวุฒิที่จะมาร่วมรายการกับเราในวันนี้นะคะพลอากาศเอกอรุณพร้อมเทพค่ะ ท่านเป็นอดีตรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดค่ะ สวัสดีค่ะท่านค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้เป็นวันต่อต้านคอร์รัปชันแห่งชาติด้วยใช่ไหมคะท่าน
ใช่
ค่ะ ท่านมีความเห็นยังไงบ้างคะวันนี้คำนี้
คือวันต่อต้านคอร์รัปชันนี่ วันนี้ถือเป็นแห่งชาตินะฮะ
ค่ะ
องค์การต่อต้านคอร์รัปชันแห่งประเทศไทย เขาได้จัดงานใหญ่ ทั้งวัน ที่สยามพารากอน
ค่ะ
ก็มีการ อภิปรายเสวนา กัน ในเรื่องเกี่ยวกับทุจริตคอร์รัปชันของบ้านเราเนี่ย
ค่ะ
ซึ่ง ตลอดเวลามานี่มันไม่ได้ลดลง มันกลับเพิ่มขึ้น
ค่ะ
ความจริงเรื่องนี้ผมได้เคยนำมาคุยในรายการนี้แล้วเหมือนกัน ยาวๆ
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้เมื่อเป็นวัน ต่อต้านคอร์รัปชันแห่งชาติก็อยากจะทบทวนสั้นๆ
ค่ะ
เตือนความจำของ พี่น้องที่เฝ้าชมรายการนี้อยู่ คือเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมันเป็น สันดานของมนุษย์เลยนะฮะ
ค่ะ
ความโลภ เมื่อไหร่คนคนนั้น ไม่มีคุณธรรมในจิตใจเพียงพอที่จะ ระงับยับยั้งให้ความโลภอยู่ในเกณฑ์พอสมควร มันก็เกิดการทุจริตคอร์รัปชัน
ค่ะ
ฉ้อโกง ในสมัยก่อนเรียกฉ้อราษฎร์บังหลวง
ค่ะ
คือฉ้อโกงนั่นเองนะฮะ ก็มีเรื่อยมาตลอดเวลาทุกยุคทุกสมัยและก็จะมีต่อไปในอนาคต ตลอดไปแหละ ผมไม่รู้มันจะไปจบได้ยังไง
ค่ะ
การที่จะไม่ให้มี 100% เนี่ยมันเกือบจะเรียกเป็นไปไม่ได้ในโลกนี้
อืม
เพราะมนุษย์เรามันยังมีกิเลส
ค่ะใช่
นะ <laughs> มันมีความโลภติดอยู่
ค่ะ
ทีนี้แต่ละประเทศก็มี กระบวนการที่จะ ควบคุมให้มันอยู่ใน เกณฑ์ที่พอสมควร
ค่ะ
ไม่มีผลกระทบต่อสังคมมากมายนัก
อืม
บ้านเราเนี่ยมันก็มีมาเรื่อย ตลอดเวลา จนกระทั่ง มันเริ่มมากขึ้น เมื่อทางที่การเมือง ได้อำนาจทางการเมืองมากขึ้น
ค่ะ
สมัยท่านนายกชาติชาย ก็มีคำที่เรียกว่าบุฟเฟ่คาบิเนต
ค่ะ
คือกินกันใหญ่ทั้งครม.นะฮะเป็นการเลี้ยงอาหารบุฟเฟ่ในครม.แล้วก็เอาก็ผ่านมาถูกปฏิวัติ เรียกว่ารัฐประหารดีกว่าเพราะมันยังไม่ได้ปฏิวัติสักที
ค่ะ
ก็ผ่านไป ก็ผลัดเปลี่ยนกันมีอำนาจขึ้นมามันก็ยังคงมีอยู่ แต่ว่ามันยังไม่หนักหนาสาหัสจนกระทั่งประมาณ10 กว่าปีมาเนี้ย
อืมใช่ค่ะ
ที่ระบอบทักษิณเนี่ยเข้ามามีอำนาจเป็นส่วนใหญ่ มีระยะเวลาสั้นๆหลังคมช.ทำรัฐประหาร ระยะสั้นๆรัฐบาลของขิงแก่ นะฮะ ครั้งหนึ่ง เปลี่ยนมาเป็นรัฐบาลคุณสมัครคุณสมชายแล้วก็มาอภิสิทธิ์
ค่ะ
มันก็ยังไม่หมดไปแม้กระทั่ง รัฐบาล ประชาธิปัตย์เองก็มีอยู่ไม่น้อย
ค่ะ
แต่ก็อาจจะแนบเนียนกว่า ยิ่งมาสมัยนี้ มันยิ่งหนักขึ้น มันยิ่งหนักขึ้น
ค่ะ
แล้วสถานการณ์มันหนัก คือในระบอบทักษิณเนี่ยเป็นต้นแบบเป็นผู้นำการคอร์รัปชันเชิงนโยบาย คือตั้งโครงการมาเพื่อจะ
ทุจริตคอร์รัปชัน
คอร์รัปชันจริงๆก่อนนี้เป็นการที่เรียกว่ากินหัวคิว
ค่ะ
5% 10% ก็นับว่าหนักหนาสาหัสแล้ว
ค่ะ
คราวนี้ตั้งเป้าเลย 30-40% จ่ายก่อน คุณถึงจะได้โครงการ
อืม
มันก็เกิดวิกฤต ของแพงทั้งแผ่นดิน
ค่ะ
ขณะนี้แพงทั้งแผ่นดิน ประชาชนก็รับรู้กันโดยทั่วไป แต่รัฐบาลก็ยังยืนยันว่าไม่แพง กระทรวงพาณิชย์ก็ ทั้งที่ยืนยันไม่แพงแต่ก็จะเอาโครงการธงฟ้าออกมาพยายามขายของราคาถูก
ใช่
คือพยายามที่จะพูดให้ ขนาดปลัดกระทรวงพาณิชย์บอกว่าประชาชนรู้สึกไปเอง
ค่ะ
ตัวเลขมันไม่ได้แสดงว่าของแพงขึ้นเลย ก็ไม่รู้ว่าท่านคิดไปเองหรือว่าประชาชนคิดไปเอง
ค่ะ
<laughs> ท่านอาจจะไม่ได้เดินตลาดแล้ว
ถึงท่านไม่ได้บริโภค <chuckles> ท่านถึงไม่ทราบ
<laughs> เนี่ยครับ แล้วก็ นอกจากคอร์รัปชันเชิงนโยบายแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันก็เอาประชานิยมเข้ามาเพื่อที่จะ รักษาฐานเสียงเอาไว้ มารร้ายสองตัวเนี่ยครับมันเป็นปีศาจร้ายเลย
ค่ะ
ที่ทำลายชาติบ้านเมือง ฐานะทางเศรษฐกิจของประเทศไทยขณะนี้ตัวเลขที่แสดงออกมาทุกวันทุกวันนักวิชาการก็เดือดร้อน โวยวายแต่รัฐบาลก็ยังเฉย ไม่แก้ปัญหาและบอก ครึ่งปีหลังก็ดีขึ้นเอง
ค่ะ
เนี่ยก็อยู่อย่างเงี้ย มันก็เป็นอย่างเงี้ยจนกระทั่ง มีม็อบสวนยางเกิดเรื่องเกิดราวกันขึ้น ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะปะทุบานปลายไปถึงขนาดไหนนะครับ
อืมใช่ค่ะ
ก็ผมก็นั่งแต่เฝ้าฟังอยู่ เมื่อวันนี้เป็นวันที่เป็นคล้ายๆว่าจัดงานเสวนากันใหญ่
ค่ะ
ก็เลยอยากจะเตือน พี่น้องประชาชนว่าการทุจริตคอร์รัปชันนั้น พวกเราเป็นต้นกำเนิดนะครับพวกประชาชนที่เลือกเขาเข้ามาอย่าลืม
อืม
พี่น้องคนไหนที่เลือกคนกลุ่มนี้เข้ามาให้เขามากินบ้านกินเมืองเนี่ย
ค่ะ
ท่านจะต้องย้อนกลับมานึกถึงตัวเองว่าเออเราเลือกเขามาเองนี่หว่า
อืมใช่ค่ะ
ไม่ใช่เขาเดินเข้ามาได้อำนาจรัฐเฉยๆนะพวกเรานะครับที่เลือกเขามาเอง เพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากกลับไปให้พี่น้องประชาชนเอาไปคิด
ค่ะ
แล้วก็ไปพูดคุยกัน คนไหนที่เลือกเขาเข้ามาก็เปลี่ยนใจเสีย
ค่ะ
อย่าเลือกพวกนักการเมืองเร็วๆอย่างนี้ ระบอบทักษิณเนี่ย เขามีอำนาจมีกำลังได้เพราะเขาอยู่ได้ด้วยระบบทุนสามาน ระบบทุนสามานคือบรรดานายทุนยักษ์ใหญ่ทั้งหลายทั้งข้ามชาติทั้งในประเทศ ที่คิดแต่จะได้คิดแต่จะรวยคิดแต่จะหากำไร
ค่ะ
โดยไม่นึกถึง คุณธรรมไม่นึกถึงความเดือดร้อนของประชาชน
ค่ะ
และพวกนี้แหละมาก่อให้เกิดระบอบทักษิณ ระบอบทักษิณก็มายึดอำนาจรัฐเมื่อได้อำนาจรัฐทีนี้ก็ใช้อำนาจรัฐ เพื่อ ประโยชน์ของพวกพ้องตัวเอง
ค่ะท่านคะประชาชนกลุ่มหนึ่งที่เป็น 15 ล้านเสียงที่เลือกเขาเข้ามา
อ่า อ่า
จนมาสร้างความเดือดร้อนให้คนไทยทั้งชาติณวันนี้นะคะรวมไปถึงคน
อ่า อ่า
15 ล้านเสียงนั้นด้วยจะแก้ปัญหายังไงถ้าท่านบอกว่ามันคือจริงๆแล้วส่วนหนึ่งมันเป็นความรับผิดชอบของคนกลุ่มนั้นก็จริงอยู่แต่ว่าณวันนี้คนไทยทั้งชาติก็เดือดร้อนด้วยกันทั้งหมดจะร่วมรับผิดชอบกันยังไงดี
ใช่ มันเดือดร้อนด้วยกันทั้งหมด เขาก็เดือดร้อนด้วยนะไม่ใช่เขาไม่เดือดร้อนนะ
ใช่ค่ะ
เขาก็เดือดร้อนด้วย
ค่ะ
มีแต่พวกแกนนำไม่มีกี่คนหรอกที่สู้แล้วรวยอ่ะ มีอยู่ไม่กี่คนนับนิ้วมือก็ถ้วน
ค่ะ
แล้วก็รู้ๆกันอยู่ว่าใครสู้แล้วรวยบ้าง ก็เมื่อท่านยังตามเขาอยู่ ปล่อยให้เขานำท่านไปสู้แล้วรวย มันก็ไม่รู้จะว่ายังไง
นำท่านไปสู้แล้วตัวเขารวย
ตัวเขารวยแต่ท่านอาจจะติดตาราง
<laughs> ตัวเขารวย ค่ะ
หรือไม่งั้นก็อาจจะบาดเจ็บ แต่ตายไปได้7.5 ล้าน
นั่นน่ะสิคะ
เนี่ยมันทั้งหมดเนี่ยมันล้วนจะเป็นเรื่องที่ทำลายบ้านเมืองในระยะยาว
ค่ะ
นะฮะจนขณะนี้ประชาชน จำนวนหนึ่ง ก็กลายเป็นผู้บริโภคนิยมนิยมการใช้เงินใช้ทอง
ใช่
ตามแนวทางของประชานิยม
ค่ะ
ซึ่งวันหลังก็คงจะต้องเอาเรื่องพวกนี้มาคุยกันเป็นเรื่องๆต่อไป
ค่ะ
นะฮะวันนี้ผมก็อยากจะมาสะกิดเตือนใจพี่น้องผู้ชมทั้งหลายว่า ท่านมีญาติพี่น้องคนไหนยังไง ไปพูดคุยกันนะ
ค่ะ
เอาความจริง ความเลวร้าย ของระบอบทักษิณเนี่ย
ที่วันนี้เราเดือดร้อนกันทั่วเนี่ยแหละ
ออกไปตีแผ่ให้รับรู้โดยทั่วกัน
ค่ะ
อย่าปล่อยให้เขาโกหกอยู่ข้างเดียว นะฮะอันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เองสำหรับวันนี้
ค่ะท่าน ค่ะที่เป็นวันต่อต้านคอร์รัปชันแห่งชาติ
ซึ่งเป็นวัน ต่อต้านคอร์รัปชัน
ค่ะแต่ว่าประเด็นที่วันนี้ท่านจะมาพูดคุยจะเป็นเรื่องของบทเรียน
วันนี้ จะเป็นเรื่องเพื่อเป็นบทเรียนของประเทศเรานะครับ
จากประเทศ ค่ะ
คือ ขณะนี้เราก็รู้ว่า อาหรับสปริง ทำให้เกิดการเรียกว่า พลิก ฟ้าพลิกแผ่นดินในแถบตะวันออกกลาง หลายๆประเทศ อียิปต์ ก็ยังไม่จบ นะครับขณะนี้ก็ ทางฝ่ายเมื่อฝ่ายทหารออกมาทำรัฐประหาร โค่นล้มประธานาธิบดีมอร์ซี่
ค่ะ
ไปเอาไปเก็บตัวไว้แล้วก็กำลังดำเนินคดีกันว่ากันไปแต่ฝ่ายต่อต้านเขาก็มีมวลชน คือข้อสำคัญว่าฝ่ายต่อต้านมีมวลชน เมื่อมีมวลชนเขาก็ปลุกระดมออกมาต่อต้าน ฝ่ายที่ทำรัฐประหารได้เหมือนกัน มันก็ทำท่าจะเป็นสงครามกลางเมืองเพราะเริ่มมีการใช้อาวุธ เริ่มมีคนตายเป็นร้อยแล้ว
ค่ะ
นะฮะ นี่อียิปต์ก็ยังคาราคาซังยังไม่จบ ก็ยังไม่รู้ว่ารัฐบาลที่ทาง ฝ่ายทหาร ตั้งขึ้นมานั้นจะสามารถควบคุมสถานการณ์จะทำความเข้าใจ จะใช้มาตรการทาง การเมืองทางกฎหมายไปดำเนินการได้ เพียงพอหรือไม่อันนี้ยังไม่ทราบ
ค่ะ
ขณะนี้อยู่ในสภาพที่ยังอึมครึมอยู่ ส่วนที่ซีเรีย
ค่ะ
รบกันมา2 ปี 2 ปีกว่าแล้ว
ค่ะ
ประธานาธิบดี บาชา
ค่ะ
อัลซาด อัลอาซาด บาชาอัลอาซาด เคยพูดไว้ตั้งแต่เมื่อเกิดเหตุการณ์ใหม่ๆบอกว่าไม่มีรัฐบาลไหนในโลกที่เข่นฆ่าประชาชนของตนเอง
ค่ะ
นะเป็นคำพูด ที่ประธานาธิบดีบาชาอัลอาซาด
เป็นผู้พูดเองอืม
เป็นผู้พูดเอง นะฮะว่าไม่มีรัฐบาล
ค่ะ
ที่มีสติสัมปชัญญะที่ไหนในโลกที่จะเข่นฆ่าประชาชนตนเอง
ค่ะ
เว้นแต่ผู้นำเป็นบ้า
อืมท่านพูดเองแบบนี้เลย
ท่านพูดเองเลยบอกว่าเว้นแต่ผู้นำเป็นคนบ้า
อืม
บัดนี้เวลา2 ปีผ่านไปประชาชนตายไปแล้วกว่าแสนคน
ค่ะ
คำถามก็ว่าเอ๊ะประธานาธิบดีบ้าหรือเปล่า
อืมใช่
ก็ทิ้งเป็นคำถามไว้
ค่ะ
นะฮะ ก็ฝ่ายต่อต้าน ก็มีพวก เหมือนกัน นะฮะเพราะเป็นพวก ทางเป็นพวกมุสลิมสายกลาง
ค่ะ
ฝ่ายประธานาธิบดี ก็มีพรรคการเมือง ที่มีมวลชนคือพรรคบาส พรรคบาสนี่คุมเสียงข้างมากในรัฐสภาของ ซีเรียมาเป็นเวลากว่า 40